นั่งยืดตัวดีๆยืดตัวขึ้นตรงๆ คือแถวขาดไป พากันไปใส่คือนี่หยับของหากันติ พยายาม ฝึก คิดฝึกอ่านเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละเว้น เห็นอีหยังเหตุการณ์อีหยังเกิดขึ้นพากันเอามา คิดมาอ่านมาพิจารณา แยกเป็นข้อเป็นข้อออก เห็นแต่ละอย่างเห็นแต่ละเรื่องแต่ละแนว เห็นรุ่นพี่ มีชื่อติด มหาลัยของรัฐ เอามาคิดมาอ่านเบิ่งเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นจั่งสิไป แยกย่อยออกคิดไปเฮ็ดจั่งใดจั่งสิสร้างเจ้าของขึ้นไปได้ สิมีชื่อเจ้าของติดบ่หรือสิเป็นจั่งใด สินับเงินไปประกัน พ่อค้าอยู่บ้าน พ่อค้ามาอยู่บ้าน เป็นจั่งใดเบิ่งแยกเป็นข้อเป็นข้อไปอนาคตเจ้าของ คันสิเฮ็ดอันนี้ต้องไปเรียนอิหยังต่อไปอีกพู้นล่ะ เดินว่าคิด รู้จึกรู้จักใช้ความคิดความอ่าน ทออยู่โรงเรียนก็เอาดินเอาหยังมาลง คิดเบิ่งว่าเราสิกินอิหยังแต่ละมื้อเอามาปลูกไว้ให้มันพออยู่พอกิน ปลูกผักอิหยังที่เรากินได้ มีประโยชน์เป็นด้านสมุนไพร ผู้ใดมีหยังก็เอามาปลูก ใบผักใบอิหยังอยู่นำบ้านนำหยังพืชพันธุ์พื้นเมืองเราเอามาปลูกลง คิดเบิ่งว่ามื้อหนึ่งประกอบอาหารเอาอิหยังมาเฮ็ดอาหาร เฮ็ด ผัดเฮ็ด ตำบักหุ่งถ้วยหนึ่งเขาต้องการใช้อิหยังเขาต้องการ อิหยังแหน่บักเขือเทศบักนาวบักพริก ลองคิดไปเบิ่งว่าเราอยากได้อิหยังเราสิใช้หยังแหน่แล้วเราสิเฮ็ดอิหยังเกิดขึ้น มันจั่งสิเป็นตำบักหุ่ง ครกหนึ่งได้ อันนี้ก็เป็นการฝึกคิดเรา คิดจากต้นไปหาปลาย คิดจากปลายไปหาต้นคิดจากเหตุไปหาผลคิดจากผลไปหาเหตุ กลับไปกลับมา ฝึกคิด แม่นมันบ่เป็นตัวเลขคือวิชาคณิตก็ คิดคือกันนี่ล่ะบ่ต้องดีบบ่ต้องอินทิเกรตที่แกตหยังมัน คิดจากเหตุไปหาผลคิดจากผลไปหาเหตุ ฝึกคิดไว้ เหตุเดี๋ยวนี้บ่ทันได้พากันส่งการบ้านงานบ่ทันได้ส่งช่องว่างคะแนนบ่ทันได้หลาย ผลเป็นจังได สอบแล้วก็ จ้างเจ้าของ เฮ็ดงานส่งอีกติดล้อพร้อม พอสลาดที่สิจ้างเจ้าของส่งงานแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ติดล้อนำ อันนี้ก็เป็นการคิดถึงความโง่ความฉลาดของเจ้าของ แทนที่สิพากันเฝ้าส่งเฝ้าเก็บคะแนนไว้ ได้เกียรติได้หยังมายังโง่อีกแทนที่สิว่าเจ้าของฉลาดกลายเป็นเจ้าของโง่ จ้างเอาเงินมาเสียค่าหน่วยกิตซ้ำจ้างเจ้าของเฮ็ดงานไม่ส่งอีก ส่งงานเจ้าของเพื่อสิแก้ล้อเจ้าของอีก เพราะฉลาดเลย นี่ก็คิดจากเหตุมันไปหาผลมัน คิดจากผลที่เกิดขึ้นแล้ว กลับลงไปหาเหตุเหตุจังไดมันจังสิเป็นผลแบบนี้ได้ เห็นพี่เพิ่นสอบพากันติดแนวนั้นแนวนี้แล้วเฮ็ดจังไดเฮาจังสิเป็นไปได้ เห็นผลจากรุ่นพี่แล้วคิดย้อนถอยลงมาหา เหตุมันบานนี้ ก็กลับไปกลับมาเห็นอันนึงก็เป็นอันนึงเห็นเหตุก็เห็นผลเห็นผลก็เห็นเหตุ ยับไปอยู่เห็นขี้ข้านเจ้าของก็เห็นผลเจ้าของแหละจักหน่อย เห็นขยันเจ้าของก็เห็นผลเจ้าของเห็นความตั้งใจเจ้าของ จังสี่ก็เป็นการฝึกคิดเฮาต่อไปเฮาก็สิเป็น โรงเรียนคิดวิเคราะห์หมดแล้วบัดนี้ คิดวิเคราะห์ คือคิดวิ แยกย่อยออก คิดวิเคราะห์แยกเป็นข้อเป็นข้อออกตำบักหุ่ง โคกหนึ่งประกอบด้วยบักพริกจักหน่วย บักพริกต้นหนึ่งปลูกได้จัก หน่วย ในบักพริกเบี้ยหนึ่งปลูกได้จักหน่วยปลูกได้จักเดือนก็คิดวิเคราะห์แยกย่อยลงไป คันคิดสังเคราะห์ก็คือทั้งเบิดนี่คือตำบักหุ่งสังเคราะห์คือเอามาร่วมกัน คิดวิเคราะห์ก็คิดแยกแยกลงออกทีละอย่างทีละอย่าง ก็คือคิดจาก เหตุไปหาผลคิดจากผลไปหาเหตุนี่ละ เขาเจ้าตั้งชื่อให้เฮายากซื่อๆจักแม่นนั่นแม่นนี่จักแม่นเคราะห์บ่แค่ หังฝึกให้เฮาคิดนี่ละ ฝึกคิดไว้คิดอ่านไว้ สร้างแรงจูงใจเจ้าของไว้นำเติมเจ้าของไว้นำ กำกับเจ้าของไว้นำด้วยความดีความงาม เฮ็ดแบบนี้มันเป็นความดี เฮ็ดแบบนี้บ่เป็นความดี ต่อไปก็สิเป็นสติเฮา สติจดจ่ออยู่แต่กับความดีไปทางไสเฮาก็ดีไปทางใด อยู่ แห่งใดหนใดอยู่กับผู้ใดเฮาก็เป็นคนดีเบิด สติ ด้านความดีมันมาคอยกำกับไว้ว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ดีเฮ็ดแบบนี้บ่ดี ต่อกันขึ้นไป เฮาเป็นคนดีมันก็ จดจ่ออยู่กับความดีตลอดไป ทั้งดีทั้งเก่ง ไปหาเอาอยู่โรงเรียนบุญเด้อว่าซั่นเขาสิว่านะ พากันเฮ็ดให้มันสมความตั้งใจมาที่แรกอยากมาเป็นคนดีอยากมาเป็นคนมีความรู้ จังได้มาเข้าโรงเรียนจังได้มาสมัครเรียน อย่าเป่าลืมความคิดเจ้าของอย่าลืมลืม ความเก่าเจ้าของ ว่าสิมาพัฒนาความรู้หรือสิมาหาหมู่ใหม่ คันมาหาหมู่ใหม่ก็บ่ต้องมาโรงเรียนหลายก็ได้ มาพัฒนาตัวตนเจ้าของคันว่าอยากเป็นจังซั่นก็ ตั้งใจขึ้นอีกอย่าลืมความคิดความหวังเจ้าของไว้ที่แรก อ้าวเข้าห้องบัดเนี่ย